มาเบิ่งต้นสตรอเบอรี่แม่ติ๊กซื้อมาแต่เดือนมีนาพู้นจ้ะ ก็เลยยากนั่นยากนี่บ่ได้ถ่ายลงคลิปจักเที่ย ตอนซื้อมาเป็นหน่วยใหญ่ใหญ่จ้ะ เป็นหน่วยดกดก ซื้อมาสามต้นร้อยเด้อจ้ะ เอามาวางไว้นี่จ้ะ มาเบิ่ง โอ้ย เกิดเป็นต้นน้อยเต็มหนึ่งจ้ะ เป็นไหลออกมาแล้วก็แทงแทงหน่อลง เกิดเป็นต้นน้อยเต็มหนึ่ง แม่ติ๊กสิลองขยายแล้วก็ปลูกลองดูนะคะ ว่ามันสิเป็นผลเป็นหน่วยเป็นอั่นผลผลิตคือเพิ่นปลูกบ่ อันนี้ดินดงนะคะ ดินดงแม่ติ๊กเอามาแต่โดนแล้วจ้ะนี่ ต้นนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวรดน้ำจ้ะ รดน้ำ แล้วเราจะเอาหอมมาปลูกข้างๆด้วยนะคะ จะเป็นหอมที่ซื้อมาแต่ตลาดจ้ะ ซื้อมากินจ้ะ เห็นมันออกหน่อก็เลยเอามาปลูกลองเบิ่งจ้ะนี่ กว่าต้นสตรอเบอรี่จะโตหอมเราก็คงสิได้กินเบิดแล้วจ้ะ เราคงสิได้หลกออกเบิดแล้ว เพราะว่าอั่นแค่สิบกว่าวันเองก็สามารถเก็บมากินได้แล้วนะคะ ต้นหอมใหญ่เร็วเลยจ้ะนี่ เดี๋ยวเรามาตามดูกันนะคะว่าสตรอเบอรี่เราจะโตไหมจ้ะ แม่ติ๊กก็จะปลูกไปสามกระถางจ้ะนี่ บ่ทันได้มีกระถางจ้ะ เดี๋ยวเราจะขยายออกไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เป็นเวลาห้าวันแล้วนะคะ ต้นหอมก็กำลังสิงอกแล้วจ้ะ สตรอเบอรี่ก็คือสิติดอยู่ดอกจ้ะ เพราะว่าต้นนั้นก็บ่บ่เหี่ยวจ้ะ ต้นก็ซื่นขึ้นแล้วจ้ะ คือสิติดอยู่ดอกเนาะจ้ะ แต่ว่าหญ้าหลายหลาย เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเสียหญ้าจ้ะ มาอั่นเสียหญ้าออก อิหยังก็เขาเอิ้นพรวนดิน พรวนดิน อั่น เอาหญ้าออกนำจ้ะ ต้นหญ้าน้อยหลายหลาย ต้นหอมก็กำลังแตกหน่อขึ้นเด้อจ้ะ ต้นหอมก็ซื่นดีอยู่จ้ะ งามดีอยู่จ้ะ ต้นตายต้นบ่เนาะจ้ะเนาะ ต้นบางต้นก็บ่เกิดจ้ะ บางต้นก็ตาย บางต้นก็ขึ้นเด้อจ้ะ เพราะว่าอันนั้นต้นหอมบางหัวก็สิแบบก็สิเน่าเด้อจ้ะนี่ บางหัวก็ไม่เป็นไรนะคะ หัวใดเน่าก็ให้เป็นปุ๋ย หัวใดขึ้นก็จะเอาต้นที่มันขึ้นล่ะจ้ะ จ้ะต้นสตรอเบอรี่ก็สวยมากเลยนะคะนี่จ้ะ คือสิติดอยู่ดอกจ้ะนี่ แต่วันนี้เราจะมาพรวนดินดายหญ้าออกนะคะ เพราะว่าหญ้าเยอะมากเลย ดินก็แน่นจ้ะ ฝนก็สาดใส่เด้อจ้ะนี่ แต่ว่าแม่ติ๊กก็ตั้งไว้ชายคาเด้อจ้ะนี่ ใต้เถียงน้อยเด้อจ้ะ ข้างเถียงน้อยใต้ชายคาจ้ะ บ่ได้เอาออกฝนเด้อนี่ ถ้าเอาถ้าเอาออกฝนก็ย้านเน่าเด้อจ้ะ เพราะว่าฝนตกทั้งวันเลยค่ะ วันนี้ก็ตกไปสองรอบแล้ว
นี่ก็เป็นเวลาสิบวันแล้วนะคะ พามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะ ต้นหอมเราก็กำลังสิใหญ่แล้วเด้อจ้ะ กำลังสิเก็บไปทำอาหารได้แล้วนะคะ อีกสี่ห้ามื้อก็คือสิเก็บไปทำอาหารได้แล้วเด้อจ้ะนี่ สตรอเบอรี่ของเราก็แตกยอดสวยงามมากๆเลยนะคะ ปลูกใส่ตะกร้าแนวนี้ก็ได้คือกันจ้า งามอยู่จ้ะ แต่แม่ติ๊กก็บ่ให้ถูกฝนเด้อจ้ะ อันนี้อยู่ใต้ชายคานะคะ แบบสิหันหน้าไปทางอั่น ทิศตะวันตกเด้อจ้ะ สิมารับแดดช่วง อั่น ช่วงบ่ายบ่ายเด้อจ้ะนี่ จ้ะ แม่ติ๊กก็บ่ให้ถูกฝน ต้น ต้นที่ตะกร้าใหญ่อยู่ข้างนอกถูกฝนก็ไม่ค่อยสวยนะคะ อันนี้จะอยู่ข้างในไม่โดนฝนนะคะ อันนี้ก็ทดลองดู เดี๋ยวจะขยายไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวถ้าเป็นผลผลิตเป็นหน่วยเดี๋ยวแม่ติ๊กพามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งจ้า